สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้มีรถบรรทุก4ล้อกลางป้ายเล็กไม่ติดเวลาเข้าใหม่ครับ เป็นรถบรรทุก4ล้อยี่ห้อ ISUZU รุ่น NHR 100 แรงม้าครับรหัสคัสซี NHR 69E รหัสเครื่องยนต์ 4JG2 100 แรงครับรุ่นนี้มีพวงมาลัย power ครับ ช่วงล่างแหนบหน้าครับคัสซีสวยเดิมตลอดเส้นกระบะบรรทุกช่วงยาว3เมตร20เปิดได้3ด้านครับ รถขับใช้งานปกติเอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอนหากเพื่อนๆกำลังมองหารถบรรทุก4ล้อกลางป้ายเล็กไม่ติดเวลาไว้ใช้งานราคาเบาๆคันนี้ขายในราคา 209,000 บาท 209,000 บาทเพื่อนๆสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 0848211158 0848211158 หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ครับ